สวัสดีครับผม สวัสดียามค่ำมืดนะครับ ก็พบกับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ วันนี้ก็ มืดแล้วเพิ่งเลิกงาน <laughs> ก็ ทักทายพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่อง เฟืองท้าย ในบ้านเรานะครับ ก็มีอยู่ 2-3 ประเภทนะฮะ แต่ที่หลักๆก็จะเห็นอยู่แค่ 2 ประเภทนะครับ เฟืองท้าย ธรรมดากับเฟืองท้าย limited ไม่พูดถึง อีกหนึ่งประเภท 3 ประเภทแล้วกัน ก็เป็น diff lock นะครับ air lock แต่ จะมาพูดถึงเรื่อง เฟืองท้ายที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับ 2 ประเภทหลักๆ คือเป็นแบบนี้ครับ ธรรมดานะฮะ เป็นดอกจอกนะครับ กับเฟืองท้ายที่เป็น Limited Slip นะฮะ ก็จะคล้ายๆแบบนี้นะฮะ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกจอก แต่ก็คือวันนี้ก็จะขอพูดในเรื่องเฟืองท้าย ธรรมดานะฮะ ที่เป็นใช้ดอกจอก อันนี้คือ ของในประเทศบ้านเรานะครับ ที่ใช้ในรถยนต์ปิกอัพ SUV ทั่วไปนะครับ อันนี้คือเฟืองท้ายของญี่ปุ่นนะฮะ เป็นดอกจอกเหมือนกันนะครับ เป็นดอกจอกเหมือนกัน แต่มันมีความแตกต่างตรงที่ เฟืองท้ายบ้านเรา มีดอกจอก 4 ตัวนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่ ใหญ่นะครับ เห็น แต่ของญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ ตัวขวางเนี่ยนะฮะ 2 ตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นตัวเพลาเสียบใส่เข้านะครับ นี่นะครับ ตัวทดตัวนี้ก็ 2 ตัวนี้ นี่ฮะ 2 ตัวนี้ คือมี 4 ตัวนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เฉพาะ นี่มันมี รอบข้างนะครับ อันนี้รอบข้างเอาง่ายๆอันนี้รอบข้างเนี่ย2ตัวไม่ อันนี้ก็คือรูที่เสียบเพลาข้างเข้าแล้วก็มาโผล่ดอกจอกตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวข้างแล้วกันมีข้าง2ตัวนะครับ แต่ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวข้างเนี่ย มันจะมี 4 ตัวนะครับ อันนี้มีแค่2นะครับ ไม่นับ 2 ตัวนี้นะ อันนี้มีแค่2นะครับ แต่เฟืองท้ายลักษณะแบบเนี้ยที่เป็นทรงแบบเนี้ย เนี่ยครับ อันนี้รูสลักที่ร้อยดอกจอกนะครับ ตัวรอบข้างเนี่ยมี4ตัวนะครับ รวม2ตัวที่เสียบเพลาก็เป็น6นะฮะ ข้อดีของเฟืองท้ายแบบนี้นี่ครับ มันรับกำลังแรงบิดได้สูงนะครับ ก็คือถ้าเรามองกันเผินๆนะครับ เหมือนกับ6ล้อ อ่ะ6ล้อดำเนี่ยแหละ เนี่ยเหมือนพวกฮีโน่เนี่ย ประกบกันบนล่างนะครับ ยิงน็อต เนี่ยด้านฝั่งนี้ก็จะมีน็อตนะครับถ้าเรามองเหมือน พวกรถดำรถบรรทุกนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับนี่มีน็อตข้างบนครับ ยึดล็อกเสื้อ แล้วก็ข้างในนี่ครับมี4ตัว นี่นะฮะ แล้วก็จานบายศรีนะครับ เนี่ยครับมันรับแรงบิด แรงกระชากได้เยอะนะครับพวกรถแต่งซิ่งรถปิกอัพรถกระบะ ถ้าจะหาใส่กันนะครับถ้าเป็นเฟืองนอกเนี่ย ผมว่าแบบเนี้ย ทนนะครับ ว่าแบบนี้ทนกว่าเลยนะครับ เพราะว่ามันมีดอกจอกรอบตัวด้านข้างเนี่ยถึง4ตัว ก็จะมีแผ่นเพจนะครับนี่แผ่นชิมรองนะฮะ มันแข็งแรงนะครับเฟืองท้ายแบบนี้นะฮะ กับแบบนี้นี่ ก็ได้นะครับ แต่โอกาสรูดก็มีนะครับ โอกาสรูดก็มี ถ้า ส่วนมากนะครับเนี่ยก็จะทำแบบคล้ายๆ limited slip นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อคล้ายๆกัน ตัวที่เป็นเต็ดเนี่ย ก็พอดีไม่ได้มีเก็บไว้ในบ้านแล้วนะครับก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดู อันนี้ก็คือเราพูดถึงเรื่อง เฟืองท้ายธรรมดาที่เป็นดอกจอกแต่เฟืองด้านข้างนี่ อันนี้มีแค่2นะครับตัวนี้มี4เลยนะครับ แต่มันเป็นตัวเล็กนะฮะ แต่ประกบอยู่ในเสื้อ นะมันจะแข็งแรงกว่านะครับ ของอันนี้ก็คือของโตโยต้าเหมือนกันนะครับแต่เป็น ในกับนอกนะครับ อันนี้เป็นของบ้านเรานะครับอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ นี่แหละครับ ความแตกต่างฮะ ส่วนมากก็เวลาเราไปดูนะ บางทีเราไปเจอแบบเนี้ยบางคนไม่คุ้นไม่เคยนะครับ บางคนคิดว่ามันเป็นเต็ดนะฮะแต่มันไม่ใช่เต็ดนะครับ บางรุ่นนะครับบ้านเราก็มีนะครับแบบเนี้ยที่ผมเคยเจอนะครับมันก็ผมเคยเห็นอยู่นะครับมันจะเป็น ตัวเสื้อแบบนี้เลย ถ้าเป็นรถใหญ่ตระกูลฮีโน่นะครับ ที่ว่าดอกจอกแตกกันบ่อยๆเนี่ยเผาข้างไม่ขาดนะฮะ แต่ดอกจอกแตกบ่อยลักษณะเสื้อก็เป็นแบบนี้แหละครับ มีน็อตล็อกประกบด้านบนนะครับ เวลาถอดค่อนข้างจะยุ่งยากนะฮะ อย่างแบบนี้มันจะง่ายนะครับ แบบนี้มันจะง่าย การบำรุงรักษาซ่อมนี่มันก็จะง่าย แบบนี้ก็จะยากกว่า หาอะไรก็อาจจะยากนะครับ แต่ความทนทานก็มีนะครับ ความทนทานดีกว่าอยู่แล้ว นี่นะครับ ความแตกต่างของ เฟืองท้ายบ้านเรากับเฟืองท้ายญี่ปุ่นนะครับ เฟืองท้ายก็เป็นโตโยต้าเหมือนกัน นี่นะครับ ชิ้นส่วนพวกเดือยหมูก็ไม่ใหญ่พอๆกันนะครับ นี่ฮะปืนพวกเดือยหมูอะไรก็ใหญ่พอๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น11 เฟือง11นะครับ นี่นะฮะ ก็บางทีเราก็ดูก็เวลาเราไปซื้อเฟืองท้ายก็ต้องดูดีๆนะครับ ถ้าดูไม่ดีนี่เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่า จานเนี่ยหรือว่าเนี่ยหน้าสัมผัสเนี่ยจะต้องเงาแล้วก็เรียบเลยนะครับ ไม่มีเขิบไม่มีขอบ ไม่มีการลายนี่จะไม่มีแบบลายซ้อนกันนะฮะ มันจะเรียบทั้งฟันเลย เวลาเราไปดูเฟืองท้ายญี่ปุ่นนี่ต้องดูดีๆนะครับ การประกบการขบของเฟืองท้ายนี่มันจะ กินเท่ากันไหมอะไรไหม เนี่ยนะครับไอ้ที่สีนี่ที่เขาแต้มมานี่ก็คือเวลาเขาประกอบเฟืองท้ายนะครับ เนี่ยครับเวลาเขาประกอบติดตั้งเฟืองท้ายนะฮะเขาจะเอาสีแต้มนะครับ เพื่อ ดูนะฮะเนี่ยเพื่อดูนะครับว่าการกินรอยของ ฟันเนี่ยมันกินเป็นลักษณะแบบไหนกินเต็มไหมกินเหลือบนอกหรือว่าเข้าในเยอะไปไหม เนี่ยครับเขาก็จะตั้งตัวนี้ฮะ เนี่ยครับใช้ตัวนี้ตั้ง สองฝั่งนี้มันจะตั้งได้นะครับ เพื่อให้สัมผัสกับเดือยหมูเดือยหมูนี่ เฟืองเดือยหมูนี่ข้างในก็จะมีเป็นปอก ตรงกลางแกนเดือยหมูนะครับ ว่าเวลาเราตั้งเฟือง กับลูกปืนหน้าหลังเนี่ย ฟิตพอดีไหมห่างกันพอดีไหมอันนี้ก็จะเป็น สำหรับช่างที่เขามีความชำนาญนะครับ ในการปรับตั้งเฟืองนะฮะ ฟิตมากเกินไปมันก็หอนนะครับ ห่างเกินไปก็ดังนะครับก็แก๊กก็แก๊ก เวลาเราเปลี่ยนเกียร์มันจะกระชากนะครับ ช่วงเวลาการเปลี่ยนเกียร์มันจะแกลก มันหรือว่ามันกึกอะไรเงี้ย อันนั้นระยะห่างอาจจะไม่ได้นะครับ ระยะ หรือไม่ก็เนี่ยตัวเฟืองดอกจอกเนี่ย เริ่มสึกหรอแล้วนะครับทำให้เฟืองท้ายห่างนะฮะทำให้เพลาข้างซ้ายขวาห่าง เกิดการกระชากกันได้นะครับ แต่อย่างของพวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่าเฟืองดอกจอกมันหลายตัวนะครับ เฟืองรอบข้างนี่4ตัวนะฮะแล้วก็เฟืองหลัก2ตัวเป็น6ตัวครับอันนี้ก็คือทั้งหมดมีแค่4ตัวอันนี้มี6ตัวนะครับ ความแข็งแรงมันจะต่างกันนะฮะ ส่วนมากเนี่ยพวกนี้มันจะทนนะครับ เฟืองนอกเฟืองญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเวลาไปหาซื้อ ส่วนเพลาข้างเนี่ยก็คือเสียบกันได้เท่ากันครับ แรงบิด การรับน้ำหนักอะไรมันจะดีกว่านะฮะ ส่วนตัวนี้มันได้ใหญ่ครับ มันได้เรื่องความใหญ่โต แต่ถ้ารอบจะจัดออกตัวโหดๆนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับการเลือกซื้อเฟืองท้ายก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้งานนะครับ รถแต่ละคัน น้ำหนักแต่ละคันล้อแต่ละคัน โดยรวมแล้วแต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เราอย่าไปตามเราอย่าไปใช้ตามกันนะครับเราเลือกใช้เฟืองท้าย อัตราทดให้เหมาะสมกับตัวรถเราดีกว่านะครับ ถ้าเรา ไปดูคนอื่นเยอะ เขาใส่เฟืองอันนี้ดีเราใส่มั่งเอ๊ะแต่ทำไมเราวิ่งรถเราวิ่งไม่ดีเหมือนเขา นี่แหละครับ มันก็จะเกิดการเสียตังค์รอบสอง ต้องดูน้ำหนักรถด้วยนะฮะประเภทการใช้งาน ภูมิประเทศที่พี่ๆใช้อยู่นะครับอย่างถ้าเป็นรถตู้นะฮะ หรือว่ารถกระบะนะครับ อยู่ในเมือง อยู่ นอกเมือง อยู่ในป่าในเขานะครับขึ้นเนินขึ้นเขาลงเขาบ่อยๆนะครับเฟืองท้าย ยางรถยนต์แล้วก็เฟืองขนาดยางรถเฟืองท้ายนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มองข้ามไม่ได้นะฮะ แต่ละพื้นที่แต่ส่วนมากรถ standard รุ่นใหม่ๆเนี่ย ถ้าเป็นตอนเดียวเนี่ย เขาออกแบบมา เหมาะสมกับทุกสภาพการใช้งานแล้วนะครับแล้วก็น้ำหนักการบรรทุกนะฮะเขาออกแบบมาก็โอเคแล้ว ขนาดรถ รถที่รถรั้วบรรทุกหนักนะครับ ที่เขาใช้เพลาลอยนะครับแล้วก็ใช้เฟืองท้ายเดิมอ่ะรุ่นใหม่ๆ ทุกวันนี้ก็ยังใช้เฟืองท้ายเดิมนะครับเขาไม่ต้องเปลี่ยนอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอัตราทดอะไรเลยนะครับถ้าน้ำหนัก ถ้าวิ่งล่องแบบทางราบๆเรียบเนี่ยได้ แต่ถ้าเป็นรถที่ ล่องแล้วขึ้นเขาลงเขานี่เฟืองท้ายเขาก็อาจจะต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ หรือบางคันก็น้ำหนักอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ใช้เฟืองท้ายเดิมได้ อันนี้ก็แล้วแต่ ลักษณะการใช้งานจุดประสงค์การใช้งานของเจ้าของรถแต่ละคันนะครับ เฟืองท้ายเหมือนกันใส่รถ แบบเดียวกันแต่ประเภทหรือว่าน้ำหนักล้อยางต่างกันก็มีผลเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้ พี่ๆพิจารณาอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ จะได้มีประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะครับ การเลือกใช้เฟืองท้าย โทรมาถามผม ผมก็ไม่สามารถตอบได้ตายตัวนะครับ ว่ารถพี่วิ่งแบบไหน ใช้งานแถวไหน อะไรเฟืองตัวไหนจะเหมาะที่สุด ยางล้อรถพี่เบอร์อะไร แม็กอะไร อันนี้ครับ ถ้าจะให้ดี ต้องมาลองครับ ที่บ้านเฟืองท้ายผมมีเยอะ <laughs> ผมทุ่มทุนสร้างมาหลายปีแล้วครับพี่น้อง ผมซื้อเฟืองท้ายมาเก็บไว้ เพื่อจะให้พี่ๆได้ลองกัน ผมก็ถ้ามีเวลาผมว่าง ผมถอดเข้าถอดออกได้ทั้งวันแล้วครับ ถ้าจะทำกันจริงๆนะฮะ ไม่ต้องเสียเงินครับ น้ำมันเดิม เฟืองท้ายใหม่ แค่เสียเวลาถอดเข้าถอดออก การคำนวณนะครับ มันเห็นแค่ทฤษฎีฮะ แต่การใส่มันเห็นภาพจริงครับ แต่ต้องยอมเสียเวลาในการทดสอบนะครับ ถ้าพี่โอเคก็จัดไปเลยครับ นะอันเนี้ยไม่ยากนะฮะ ถ้าผมมีเวลานี่ ผมถอดเล่นกันได้ทั้งวันนะครับ ก็คืนนี้ ขอให้พี่ๆหลับฝันดี ทำงานเดินทางปลอดภัยนะครับผม ก็ใครมีเมียก็อ้อนเมียเยอะนะครับ อย่าไปทะเลาะกับเมียนะครับ การคุยกับเมียที่ดีที่สุดคำเดียวคือ ครับ อะไรก็ครับ <laughs> แต่ต้องฟังคำถามเมียดีๆนะครับ อย่าตอบมั่วนะครับ ครับ ตายเลยนะครับ ครับ <laughs> หลับฝันดีนะครับ ครับ <laughs> บ๊ายบาย